เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Ranger กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อยู่กับ ID ใหม่นะครับ ผมก็ถ้าเปิดได้ก็จะมาทำเป็น ID รองนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกาชาเลยครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 1,021 ruby นะครับ ผมก็อยากได้พระเอกนั่นแหละ ก็เพิ่มโอกาสตัวเก่งคู่เลยนะครับ เปิดเกมมาเนี่ย โอเค มาเรากดยกเลิก 12 ครั้งเท่าเดิมแล้วกันนะครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 2 ครั้งนี้ใช่ไหม โอเค ส่วนวัตแมนผมสุ่มยุงแดงไปนะครับ ไม่ได้ ทำใจ สุ่มไป100 กว่าใบนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับทุกคนยังไม่ได้ SSR เลย โอเคมา ตัวแรก Ranger ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ในลีกข้างล่างนะ เอาได้เซรีมากลูกตัวการบินดีมากครับตัวนี้ อาจจะเป็นการบินที่ดีสุดนะครับสำหรับผมนะ ตัวที่เหลือก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบ2นะ แต่ได้เซรีหมักลุกมาผมอยากได้ ID หลักมากเลย ผมยังไม่มีตัวการบินเลย เสียดายมาก แต่ ID หลักเปิดไม่ได้นะ โค้ดกระบวนการเจดาว ยาไม้ อ๋อแต่ละตัวใครจะไปใช้กันเนี่ย โอเคเราไปดูตัวแรกปึ๊บเจดายแล้ว สุดมันก็ใช้ไม่ได้แล้วเนาะตอนนี้ อ๋อ จริงแม่1000 ruby ไม่ได้ตัวใหม่ เกินไป มาเดี๋ยวอีกสัก50 2 ครั้ง โอเคเจ๊งสุดท้ายเราก็ต้องลบ ID นี้ไม่ได้ทุกคน เกลือยันกบยังได้นะกบ แต่ก็ต้องลบอยู่ดีครับไม่ได้โคโลโบตัวใหม่นะ แต่ก็พอเล่นได้นะครับแต่ผมก็ปั้นใหม่ดีกว่าทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ